ດຽວสาวอ้วนสิให้อาหารปลา ເພາະວ່າມັนมีปลานำเนาะ ยอดเดียวแล้วก็ให้อาหารปลา โอ้ ຫຼາຍ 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 แบ่งกัน แบ่งกัน กินผู้เดียว แบ่งกัน กินผู้เดียวบ่ได้ แบ่งกัน นี่ให้อาหารปลา ปลาก็หลายเนาะ สบายดี มื้อนี้สาวอ้วนกะสิพามาปั่นจักรยานเล่นเนาะ บ้านเฮาก็เอิ้นว่าລົດຖີບ สาวลาวสิพามาปั่นจักรยานเล่นแถวสวนรถไฟ เนื่องจากว่าสาวอ้วนก็หายไปโดนเนาะ คือสาวอ้วนก็บ่ได้เฮ็ดคลิปประมาณเดือน 2 เดือนแล้วเนาะ หายไปโดน แต่ว่าก็ยังขอบใจเพื่อนๆ หมู่หลายๆ คนที่แบบว่ายังเข้ามาให้กำลังใจสาวอ้วน สาวอ้วนก็เลยคิดว่า สาวอ้วนก็มีกำลังใจเฮ็ดต่อไป มื้อนี้สาวอ้วนก็เลยไปเช่าจักรยานมา ก็สิพาปั่นລົດຖີບเล่นรอบๆ สวนรถไฟ อยู่บ้านเฮาก็บ่มีสวนแบบนี้เนาะ ว่าในบ้านเฮาก็บ่ได้มีสวนใหญ่ปานนี้นะ เฮามาอยู่นี่ แต่ว่าสาวอ้วนก็บ่เคยมาเล่น สาวอ้วนก็บ่เคยมาจักเทื่อ ครั้งแรกเลยที่เคยมาปั่นจักรยานเล่นเนี่ย วิวรอบบรรยากาศเนาะ ว่าสาวอ้วนก็มีกำลังใจที่เพื่อนๆ ยังให้กำลังใจสาวอ้วน ที่แบบว่ายังบ่ทิ้งสาวอ้วนไปไส แต่ว่าสาวอ้วนก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดเนาะ อันนี้ก็หยุดกินเจ มีเวลาก็เลยมาปั่นรถเล่นรอบๆ เนี่ย บรรยากาศดีๆ ปั่นจักรยานเล่นออกกำลังกาย ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ๆ นี่ ถ้าสาวอ้วนอยู่ใกล้ๆ สาวอ้วนก็จะมาซุมื้อเนาะ แต่ว่าสาวอ้วนก็บ่ได้อยู่ใกล้ อยู่ไกล เพื่อสิมาฮอด เฮ้อ บรรยากาศนี่ ด้านหลัง ข้างหน้า ปั่นไปเรื่อยๆ นี่แหละ วิวบรรยากาศงามเด้ กะสาวอ้วนก็อยากขอบใจหลายๆ เนาะ อยากขอบใจหมู่นั่นแหละที่ยังให้กำลังใจสาวอ้วน คือสาวอ้วนบ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดน หมู่ก็ยังคอมเมนต์อีหยังมา ยังให้กำลังใจสาวอ้วนคือเก่า บัดนี้สาวอ้วนก็ดีใจหลายๆ ที่ว่าสาวอ้วนก็มีกำลังใจมาเฮ็ดคลิปต่ออีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าที่สาวอ้วนหายไปบ่แม่นหยัง เพราะว่าสาวอ้วนบ่ค่อยมีเวลาเนาะ แต่ว่าเส้นนี้คนก็หลายอยู่ แต่ว่ายังบ่มีคนปั่นมานะ มีสนามเล่น สนามเล่นฟุตบอลนำนะ อยู่ทางนั้นนะ ผู้ใดวะ บีบแตรไล่ด่าข้อย โอ้ ຫຼືວ່າ อันนี้ก็สิเป็นคลองเนาะ ข้ามคลองน้ำนี่ บรรยากาศก็ดีอยู่เด้ อันนั้นก็จะเป็นสนามบอลที่เขาเล่นเนาะ เป็นน้ำ มื้อนี้สาวลาวพามาปั่นรถถีบเล่นอยู่สวนรถไฟ <laughs> มาเบิ่งกันว่าปั่นรถถีบเล่นออกกำลังกายไปนำเนาะ บ่ออกกำลังกายหลายก็ไขมันพุง พุงใหญ่ โอ้ ข้างหน้ามีออกกำลังกายนำเด้อนะ ข้างหน้า เว้ย เพลงคือเร้าใจ เພງອອກກຳລັງກາຍ. คนหลายหลาย ແລ້ວຄົນມາອອກກຳລັงกายກໍຫຼາຍເນາະ. ໂອ້ ດຽວສາວອ້ວນຊິໃຫ້ເບິ່ງ. ບັນຍາກາດຮອບໆ ມີຄົນອອກກຳລັງກາຍເນາະ ເປີດເພງເຕັ້ນກັນເຕັມທີ່ ຢູ່ສວນລາງລົດໄຟນີ້ນະ ຄົນກໍຫຼາຍຫຼາຍ. ກໍຢູ່ບ້ານນະ ໄປຕໍ່ ມານຳໄປຜູ້ດຽວ. ນີ້ ໂອ້ຍ ບັນຍາກາດຄືບ້ານເຮົານີ້ ນີ້ ບັນຍາກາດຄືຢູ່ບ້ານເຮົາອີ່ຫຼີເດ້. ປົກກະຕິນີ້สาวอ้วนกะสิเว้าแบบอีสานอีสาน แต่ว่ามื้อนี้นะเว้าลาวเลยแหละมื้อนี้นะ เว้าภาษาบ้านเฮาเลยเด้อนี่ โอ้ เป็นป่าเนาะ เป็นป่าเป็นดงคือบ้านเฮาเด้อนี่ เบิ่งแน่ เป็น ม่วน บรรยากาศดี เย็น มีความสุขดี ຄົນກໍປັ່ນຫຼາຍ. ໂອ້ ບັນຍາກາດເປັນຕາຢ້ານຜີແທ້ <laughs> ເຂົ້າໄປໃນປ່າໃນດົງເປັນຕາຢ້ານຜີແທ້ ຫຼົງທີບແທ້ໆເລີຍແດ່ມື້ນີ້ນະ.
จับสองมือก็ดีนะ
เขาบอกว่าระวังตกเด้อว่าซั่น บอกว่าระวังตกคลองเด้อ จับสองมือก็ดีเด้ เพิ่นว่า ບໍ່ກ້າປັ່ນໄວເນາະ ບໍ່ກ້າປັ່ນລົດຖີບໄວ ຢ້ານ. ໂອ້ ບັນຍາກາດນີ້ມ່ວນ ຄົນປັ່ນລົດຫຼາຍໆ. ໂອ້ ຫົວຄືລ້ານແທ້ວະ. ປັ່ນຊ້າໆ ເມື່ອຍຫຼາຍ. ໂອ້ ບັນຍາກາດດີດີ ບັນຍາກາດດີຂະໜາດເລີຍ. ປັ່ນຄັ້ງແລກມາ ຖ້າມີໝູ່ມາປັ່ນຫຼາຍໆນີ້ແຮ່ງຕາມ່ວນເດນີ້. ລົດຖີບກໍເຊົ່າຄັນລະ 30 ບາດ ບໍ່ໄດ້ແພງເລີຍ 30 ບາດເອງ ກໍຖືວ່າບໍ່ແພງເນາະ ກໍຖືວ່າຖືກຢູ່ ຄັນລະ 5,000 ກວ່າບາດ 5,000 ກີບເຮົານະ 5-6,000 ກີບເຮົານະ ຄັນລະ 5,000 ກວ່າບາດວ່າ ໂອ້ <laughs> ຕາຍ. ໂອ້ຍ ນ້ຳຖ້ວມ ນ້ຳຖ້ວມ. ຝັ່ງນັ້ນກໍຊິເປັນທາງຄົນວິ່ງເນາະ ນ້ຳກໍຖ້ວມອີກ. ເຂດນີ້ເບິ່ງ ລອບໆກໍເປັນປ່າໄມ້ເນາະ ຄືບ້ານນອກເຮົານັ້ນແຫຼະ ຄືກັນກັບບ້ານນອກເຮົາອີ່ຫຼີເດ້. ມີສຽງກາຮ້ອງ ກາຮ້ອງ. ດຽວມື້ຫຼັງຊິຊວນໝູ່ມາປັ່ນຢູ່ນີ້ ຊວນໝູ່ມາປັ່ນຫຼິ້ນນຳກັນຫຼາຍໆຄົນ ມ່ວນດີ. ບັນຍາກາດ ນີ້ລົດ ລົດ ລົດ. ເບິ່ງເດີ.
ມີຄວາມສຸກຫຼາຍໆ ກັບການວັນຢຸດ. ໂອ້ ມາແບບນີ້ແລ້ວຄິດຮອດບ້ານ ຄິດຮອດບ້ານ. ມີສຽງນົກຮ້ອງ ເປັນຕາມ່ວນຂະໜາດ. ອັນນີ້ຄືໃນປ່າໃນດົງບ້ານເຮົາເນາະ. ປ່າດົງບ້ານເຮົາກໍຊິແບບນີ້ລະມາ. ເຂົ້າໄປໃນປ່າໃນດົງກໍມີແຕ່ຕົ້ນອັນນີ້ລະມາ. ນີ້ ເບິ່ງ ເຂົາເອີ້ນວ່າຕົ້ນອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ ກໍບໍ່ຮູ້ຈັກວ່າເຂົາເອີ້ນວ່າຕົ້ນອີ່ຫຍັງ. ໂອ້ຍ ສຽງນົກຮ້ອງ ສຽງນົກ ສຽງກາ. ບັນຍາກາດເຢັນສະບາຍ. ເວີຍ ເຂົາຄືມາສອງລອບສາມລອບແລ້ວບັດນີ້. ເຂົາປັ່ນສອງລອບສາມລອບ ສາວອ້ວນຍັງປັ່ນບໍ່ຮອດໃສຢູ່. ປັ່ນຊ້າໆ ເມື່ອຍ. ບັນຍາກາດລອບໆ ວິວລອບໆ ກະງາມຢູ່ ວິວລອບໆ ນີ້ ໄດ້ປະມານນີ້. ສ່ວນມາກຄົນມາກະຊິມັກໄປນັ່ງຢູ່ຫັ້ນລະ ທີ່ມີຄົນນັ່ງອະ ເຂົາກະຊິໄປນັ່ງຢູ່ຫັ້ນ.
ฝั่งนี้ก็สิเປັนวิวคนวิ่งเนาะ คนแล่นก็หลาย ก็แล่นหลายอยู่ ถ้าฝนบ่ตกนี่จะหลายกว่านี้ อันนี้เປັนคือฝนสิຕົກ ເຂົາເລີຍບໍ່ຄ່ອຍອັນນີ້ເນາະ ຢ້ານຝົນ ປົກກະຕິເຂົາຊິເປີດນ້ຳເນາະ ໄອ້ໃນນີ້ນະ ມັນຊິມີນ້ຳໄຫຼລົງມານີ້ ແຕ່ວ່າເຂົາບໍ່ໄດ້ເປີດ ເຂົາບໍ່ເປີດໃຫ້ຫຼິ້ນ. ໄດ້ບໍ່ວະ? ໄປກັບໃຜວະ? ອັນນີ້สวนรถไฟเด้อนี่ เอิ้นว่าสวนรถไฟเนาะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้สาวอ้วนก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็อย่าลืมให้กำลังใจสาวอ้วน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้สาวอ้วนนำเด้อ สาวอ้วนก็ขอฝากเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้สาวอ้วนนำ สำหรับมื้อนี้ก็สบายดี สวัสดี ດຽວสาวอ้วนสิให้อาหารปลา ເພາະວ່າມັນມີປານຳເນາະ ມາຢອດຫຼຽນແລ້ວກໍໃຫ້ອາຫານປາ. ໂອ້ ຫຼາຍ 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 ແບ່งกัน แบ่งกัน ຢ່າກິນຜູ້ດຽວ แบ่งกัน ກິນຜູ້ດຽວບໍ່ໄດ້ แบ่งกัน ນີ້ໃຫ້ອາຫານປາ ປາກໍຫຼາຍເນາະ.